ครับก็สวัสดีกับเพื่อนๆด้วยนะครับ ก็ผมตั้มปฏิพัฒน์นะครับ วันนี้จะมาแบ่งปันประสบการณ์บัญชี กันอีกเช่นเคยนะครับ กับในเรื่องของ วันนี้เอาไปเรื่องของ การวัดมูลค่าสินค้าคงเหลือกันบ้างนะครับ เป็นแนวข้อสอบ CPA นะครับ เอาไปสำหรับซ้อมทำแล้วก็ไปซ้อมทำกับ TA ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเราซ้อมทำของ CPA แล้วเนี่ยมุม ในการถามของเขาก็จะเยอะกว่า TA นะครับก็เอาไปประยุกต์ใช้ปุ๊บเนี่ยต้องทำ TA ได้แน่นอนนะครับ เพราะว่า มันค่อนข้างจะมีความซับซ้อนนะครับ ในแง่มุมของเขาเนี่ยเขาจะวางกับดักไว้เยอะกว่านะครับ โอเคนะครับ ข้อนี้มันจะถามในเรื่องของ1เลยก็คือการแคปนะครับ คือมุมเขาจะถามเยอะนะครับ1ก็คือการแคป อย่างเช่นต้นทุนการได้มาของสินค้าเนี่ย ถือว่า มาแคปเข้าในตัวของสินค้าคงเหลือหรือไม่นะครับ แคปเข้าเป็นในหมวดของสินทรัพย์หรือไม่ หรือว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายนะครับ แล้วก็2ก็คือว่า ถ้าเรามาดูการวัดมูลค่าของสินค้าคงเหลือเนี่ย คีย์สำคัญของเขาก็คือว่าทุนกับ NRV อย่างใดอย่างหนึ่งต่ำกว่าให้บันทึกราคานั้น เพราะว่า ในเรื่องของหลักการบัญชีเนี่ยความใส่ใจระมัดระวังเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับ เราจะต้องเอาตัวต่ำไว้ก่อนนะครับ เราจะไม่โชว์มูลค่าสินทรัพย์ที่ค่อนข้างสูงนะครับ เราต้องโชว์มูลค่าที่ค่อนข้างต่ำนะครับเดี๋ยวเรามาดูโจทย์กันนะครับ โจทย์จะสไตล์ประมาณนี้นะครับนะ โจทย์จะประมาณนี้นะครับก็การวัดมูลค่าสินค้าคงเหลือนะครับ ต่อไปนี้เป็นรายละเอียดนะครับ สินค้าคงเหลือในวันที่ 31 ธันวาคม X1 นะครับของบริษัทโดเรมอนนั่นเองนะครับ ดูดิว่าโดเรมอนเนี่ยเขาทำอะไรบ้างนะครับ เขาก็จะมีนะครับ มีเรื่องของวัตถุดิบนะครับ ที่เราเห็นเนี่ยมี DM นะ มี WIP นะครับ แล้วก็มี Finished Good นะครับ มี 3 ตัวด้วยกันนะครับ มีราคา cost นะครับ แบบ FIFO นะครับ cost แบบ LIFO เนี่ย มาตรฐานบัญชีไม่ให้ใช้นะครับ เราก็ตัดออกไปเลยนะครับ แล้วก็มี NRV นะครับ ตัวนี้ NRV เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรารู้นะครับ เรื่องของสินค้าคงเหลือเนี่ยเขาจะเปรียบเทียบกันระหว่าง cost กับ NRV นะครับ เราจะเอาตัวต่ำ เพราะฉะนั้นเราต้องเทียบระหว่างด้านนี้ กับด้านนี้นะครับ สูตรกันนะครับ อันไหนต่ำเอาอันนั้นนะครับ แล้วเขาก็บอกมาอีกเรื่องนึงนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ เขาบอกว่าทั้งนี้กิจการนะมีคำสั่งซื้อจากต่างประเทศเนาะ ซึ่งการซื้อสินค้าดังกล่าวอยู่ระหว่างทางโดยมีต้นทุนดังนี้นะครับ อันนี้เขาอยากจะให้เรารู้ว่า เรารู้ไหมว่าอะไรที่แคปเข้ากับต้นทุนได้บ้างนะครับ 1 คือราคาซื้อนี่ได้นะครับ 2 อากรขาเข้านี้ได้นะครับ นะครับ 3 ภาษีมูลค่าเพิ่มที่ขอคืนได้นี่คือ VAT นะครับ VAT นี่ไม่ได้นะครับ ภาษีซื้อเอาไปหักภาษีขายตัวนี้ไม่ได้นะครับ ค่าพิธีศุลกากรนะครับนี้ได้นะครับ ค่าระวางนี้ได้นะครับ ค่าขนส่งมาถึงโรงงานนี้ได้นะครับ ต้นทุนผลิตต่อจนเสร็จอันนี้ไม่เกี่ยวแล้วนะครับ ข้างนี้กับข้างนี้คือในเรื่องของการคำนวณ NRV นะครับ อันนี้ก็คือคำนวณ cost นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่า cost ของเขาเนี่ยจะเป็นเท่าไหร่นะครับ คือ 3,000 บวก 30 บวก 10 บวก 20 บวก 80 cost ของเขาคือ 3,140 นะครับ NRV ของเขาละเท่าไหร่นะครับ ก็คือ ราคาขายหักต้นทุนในการขายนะครับ ต้นทุนในการขายนี่คือ 3% ก็คือ 650มันจะไม่เห็นครับ 0 ลบ 3% เหลือ 6305 นะครับ ลดด้วยต้นทุนในการขายคือ 3,200 เหลือ 3,105 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยราคา NRV อยู่ที่ 3,105 บาทนะครับ ราคาคอสอยู่ที่ 3,140 อันนี้คือต้องตั้งค่าเผื่ออยู่นะครับ ของการลดลงของมูลค่าสินค้าลบ 3140 อยู่ที่ 35 นะครับ ถ้าเรามาทำแค่ส่วนนี้ถึงส่วนนี้นะครับ ถ้าทำเป็นแยกส่วนนะครับ เขาให้บอกว่าหา 1 คือคำนวณหาต้นทุนสินค้าจนถึงโกดังก็คือ 3,140 อันนี้ตอบไปเลยนะครับ ได้คะแนนแล้ว 2 ตั้งค่าเผื่ออย่างไรนะครับ การตั้งค่าเผื่อเนี่ยเราจะต้องไปดูเนาะมันมีข้างบนด้วยแล้วมีข้างล่างด้วยนะครับ เราก็ต้องทำเป็นเรื่องๆไปนะครับ ข้างบนนะครับ ถ้าเรามาดูข้างบนเนี่ย ตรงนี้เนี่ยราคาขายมัน 9,500 ลบ 3% นะครับ เหลือ 9,215 ลบ 6,000 ตรงนี้เหลือ 3,215 นะครับ แล้วก็ข้อที่ 2 ถ้าเรามาเทียบกับตัวนี้แล้วเนี่ย NRV ตรงนี้ต่ำกว่านะครับ อันนี้คือต่ำกว่า 3215 ลบด้วย 5,200 ต่ำกว่าอยู่ที่ 1985 นะครับ มาดูวิปกันบ้างนะครับ วิป 14500 คูณ 3% ลบเท่ากับลบอีก 2,500 ตรงนี้ 11,565 อันนี้ NRV สูงกว่าคอสนะครับ ไม่ต้องปรับนะครับ อันนี้ไม่ต้องปรับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ 17,000 คูณ 3% ลบเท่ากับเหลืออยู่ 16,490 เพราะว่าต้นทุนในการทำขายต่อไม่มีนะครับ เปรียบเทียบกับ 15,000 อันนี้ไม่ต้องปรับนะครับ ก็จะมีปรับแค่ชุดนี้นะครับ 1,985 บวกกับผลต่างข้างล่างตัวนี้กับตัวนี้นะครับ 3140ลบ3105ผลต่างอยู่ที่35นะครับ1985บวก35นะครับรวมนะครับ รวมก็คืออยู่ที่ 2,000 กับ 20นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการตั้งค่าเผื่อผลขาดทุนเนี่ยนะครับต้องตั้งอยู่ที่ราคานี้ครับ 2,000 กับ 20นะครับโดยการที่ถ้าให้ลงคู่บัญชีก็คือเดบิต นะครับ เดบิต ผลขาดทุน จากการปรับ มูลค่าสินค้า คงเหลือนะครับ2020นะครับแล้วก็เครดิตค่าเผื่อนะครับ ผลขาดทุน จากการปรับมูลค่าสินค้าคงเหลือ2020นะครับ เท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวเราอันนี้คือเราเขียนเสร็จแล้วนะครับ20คะแนนนะครับปีนี้ค่อนข้างง่ายนะครับไม่ได้ยากอะไรนะครับ นะครับอันนี้ก็คือเราก็ทำกันเสร็จแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาลองดูว่าคำตอบเนี่ยตรงเหมือนที่เราทำไหมนะครับ2020นะเขาบอกว่าการคำนวณต้นทุนนะครับจนมาถึงโกดังเนี่ยก็มีอะไรบ้างก็มีราคาซื้อเนาะมีต้นทุนแปลงสภาพนะครับก็คือ CC แล้วก็ต้นทุนอื่นที่อยู่ในสภาพพร้อมใช้นะครับอันนี้แคปเหมือนกับ ที่ดินอาคารอุปกรณ์เลยนะครับก็จะได้เป็นต้นทุนของสินค้าเนาะ นะครับอันนี้ที่เราบอกเลยก็คือว่ารวมต้นทุนได้อยู่ที่ 3,140 เนาะส่วนภาษีที่ขอคืนได้เนี่ยก็คือแวตซื้อนะครับเอาไปหักกับแวตขายจะไม่รวมกับต้นทุนนะครับ แล้วเขาก็ขยายความมาอีกนะครับว่าการบันทึกค่าเผื่อผลขาดทุนจากการด้อยค่านะครับTAS 32เนี่ยกิจการไม่ต้องปรับมูลค่าวัตถุดิบนะครับหรือวัตถุที่ถือไว้ เพื่อใช้ในการผลิตให้ลดต่ำกว่าราคาทุนถ้า สินค้าสำเร็จรูป นะครับที่ผลิตวัตถุดิบหรือวัตถุนั้นคาดว่าจะขายได้หรือราคาสูงกว่าราคา cost นะครับก็คือถ้ามันสูงกว่าราคา cost เนี่ยเราก็ใช้ราคา cost ถ้ามันต่ำกว่าราคา cost ก็ใช้ราคา NRV หรือ Net Retail Value นะครับ แล้วก็ถ้าเราปรับแล้วเราก็ตั้งค่าเผื่อนะครับค่าเผื่อจากการด้อยค่าของสินค้าด้วยนะครับ ข้อที่2โจทย์ไม่ได้ระบุนะครับว่าราคาขายในตารางเป็นราคาขายสภาพปัจจุบันเฉลยเฉพาะนี้จึงถือว่าเป็นราคาเมื่อผลิตเสร็จ อันนี้ก็คือไม่ต้องเขียนก็ได้นะครับแล้วก็TAS 2นะครับไม่อนุญาตให้ใช้ LIFO อันนี้ก็ชัดเจนนะครับเราก็ตัดออกไปแล้วนะครับ นี่เห็นไหมครับตอบเหมือนกับที่เราคิดเลยก็คือ เราก็ปรับอยู่แค่2ตัวนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เดบิตค่าเผื่อเดบิตผลขาดทุนจากการปรับมูลค่าของสินค้าคงเหลือเนี่ยเข้า PL ไป 2,020 เราก็ตั้งค่าเผื่อการปรับมูลค่าไว้นะครับทำไมต้องตั้งค่าเผื่อไว้นะครับเผื่อว่า ปีหน้านะครับ ปีหน้าเนี่ยมันเกิดปรับขึ้นมา ครับ ถ้ามันแบบว่าคนออกข้อสอบเนี่ยอาจจะแบบว่าเฮ้ยอยากจะ test เราต่อไปอีกก็คือปีหน้าเนี่ยเขา ปีนี้เราปรับลดไป 2,000 กับ 20 ปีหน้าแล้วเขาอาจจะปรับลดมาแค่1,000 เดียวนะครับในราคาทุนเท่าเดิมเนี่ย เราก็ต้อง กลับค่าเผื่อการปรับมูลค่าเป็นเดบิตแทนนะครับเป็นเดบิตแทนแล้วก็ผลขาดทุนจากการปรับมูลค่าเนี่ยก็ต้องเป็นการกลับรายการผลขาดทุนจากการปรับมูลค่านะครับถ้าเขาจะแบบว่า เจาะลึกนะครับให้เราแบบเขียนลึกลงไปอีกเผื่อเรียกคะแนนนะครับเราต้องกลับรายการให้ได้ด้วยนะครับอีตรงนี้เนี่ยเราต้องทำให้ได้ทุกมุมนะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำเรื่องของต้นทุนการกู้ยืมนะครับตัวนี้นะครับ ต้นทุนการกู้ยืม